<laughs> ไปกลับบ้านลูกไป เขา จะเอากลับบ้านแล้วครับทีนี้ไปไปลูกไปไป ตาลไปจริงปะเนี่ย ไปห้ามดื้อนะ เข้าใจไหมไปลุก เดี๋ยวพ่อใส่สายจูงนะถ้าจะไปอ่ะนะ พ่อใส่สายจูงนะห้ามดื้อเข้าใจไหม โอเค มาใส่สายจูงก่อนมา ดูห้ามดื้อนะ น้องก็อยากไปด้วย สงสารน้องก็สงสารเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยพาน้องไปแล้วกัน อ่ะค่อยๆไป ห้ามวิ่งนะค่อยๆ เดินเดินค่อยค่อยๆไปค่อยๆไปทางนี้ลูกทางนี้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 มาถอยถอยมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้เออ ทางนี้ทางนี้มา ไป ค่อยๆไปค่อยๆไป เดี๋ยวพ่อพาไปเอาทาโร่ ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ไป มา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  มาเดินมา ก็คือ แบบว่า กลัวน้องไปเยี่ยวไปขี้ใส่หน้าบ้านเขานะครับเวลา ปล่อยน้องออกมาเองอะจริงๆน้องออกมาเองก็ได้เนาะ มาลูกมา ตาลมานี่มา นี่นะครับ ได้กลิ่นสัญชาตญาณเนาะ ของน้องหมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ จะพาไปบ้านยายดานะครับไปเอาทาโร่เนาะ ก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับบอกว่า ทำไมไม่ใส่สายจูงให้น้องอะไรเงี้ยเนาะก็ใส่ให้ กลัวน้องไป จะวิ่งชนรถชนเด็กอะไรเงี้ยนะครับ <coughs> มาตามมาลูกมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ ยายขอทาโร่ให้หนูหน่อย
ตามโซ่มาเลยไง
จ้ายายขอทาโร่ให้ตาหน่อยจ้าฝากตังค์ด้วย
ฝากให้มันเลยป่ะ
จ้า2 ห่อจ้า
สองห่อเอาตาล
ตาลมาลูกมา
ตาล
ตาลเอ้ยนี่มาทางนี้ลูก
ตาล
ตาล
เอาเปล่าเนี่ย
เห็นน้องหมาทางนู้น อ่ะสวยๆก่อนอ่ะสวยๆสวยๆไม่สวยแล้ว
สวย ไม่เอา
<laughs> เห็นน้องหมาทางนู้นครับ
ตานะ
อ่ะเอาทาโร่กับยายก่อนมา ไปฝากน้องด้วยไปกลับบ้าน
ของอันนึง
เนี่ยครับใจดาใจดีให้น้องอีกแล้วไป
มา
ไปกลับบ้าน ไป
เอาใหญ่
ไปลูกไป มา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  นั่น เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย ไป จับ <laughs> ไปกลับบ้านลูกไป เขา จะเอากลับบ้านแล้วครับทีนี้ไปไปลูกไปไป ไปตีตูดเลยไปเถอะ ตีตูดตีตูดตีตูดกลับบ้านตีตูดเลย ไปแล้วครับ เข้าบ้านเลยลูกไป ไปแล้วครับไปละไปกลับบ้านเลย กลับบ้านเลย ไปแล้วครับนั่นนั่น กลับบ้านไปเร็วๆ ไปกลับบ้านไป ไปพ่อตีตูดไปเร็วๆ กลับบ้าน มานี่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  ไปกลับบ้านไป โซ่ที่ใส่มาหลุดแล้วครับ น้องสะบัดหลุดแล้วไป ไปฝากเจ้าตังด้วย ห่อหนึ่งไปลูกเร็ว เดิน ไปแล้วครับพ่อตามไม่ทันละ ตามไม่ทันแล้ว <laughs> สวัสดีครับทาโร่ครับ ได้ทาโร่กลับบ้าน เดี๋ยวพ่อเปิดประตูให้เอา เข้าไป ว้ายกว่าจะถึงบ้าน ได้เอาเหนื่อยเลย ตังแย่งพี่เขาไปเฉยเลย อ่ะหนวดตรงนี้อ่ะ อีกห่อหนึ่งอ่ะเหมือนกันนะลูก ไปแล้วเจ้าตังเจ้าตังเล่นแล้วห่อนู้นเจ้าตังเล่นแล้ว หมดแล้วลูกอ้าวทำไมไวจังอ่ะ
ผ้านี่
ที่ไว้ที่บ้าน เอ้า
สีย้อมของใคร ใครเย็บเสื้อคลุม ทั้งสองคนต่างถูกวางยาต้องเป็นหนึ่งในพวกเจ้า
ตังหมดแล้วเหรอ
เอาไปไป
ตังหมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้ว นี่ครับน้องจะไปเอาทาโร่มาก็ประมาณนี้แหละแต่น้องจะออกไปข้างนอกก่อนเนาะ